เอายกไป
กุ้งตัวใหญ่ๆ อ่ะ อันดับแรก เราก็ใส่เกลือก่อนนะคะ เราต้มข้าวต้มสุกแล้วค่ะทุกคน เราก็จะมาปรุงเนาะ วันนี้เรานำเสนอเมนูต้มข้าวต้มกุ้งนะคะ ใส่รสดีลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะทุกคน ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ แต่สูตรบ้านเราก็อร่อย อร่อยตามสไตล์ของเรานะคะ ข้าวเราก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมลงไปด้วยนะคะทุกคน ข้าวต้มกุ้งอร่อยอร่อยก็ใส่กุ้งลงไปนะคะทุกคน กี่ตัวดีนะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ทั้งหมด 12 ตัวค่ะทุกคน ใช่หรือเปล่าไม่รู้ 4 คน ใส่กุ้งลงไปนะคะ น่าทานมากทุกคน ใส่กุ้งเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ข้นๆเลยค่ะ ข้าวต้มกุ้งบ้าน โรยต้นหอมผักชีลงไป ต้นหอมผักชีลงไป เป็นอันที่เรียบร้อยทุกคน แล้วเรามาตัก พร้อมเสิร์ฟจ้ะทุกคน ปิดแก๊สเลย สีข้าวเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ลงไปนะคะทุกคน มีประโยชน์อร่อย ข้าวต้มกุ้งเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน มีข้าวต้ม ชา ตอนเช้านะคะทุกคน มาอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า พ่อ
Yes, no, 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 no.
แม่ เช้าๆหนาวๆ
วันนี้ทานข้าวนอกบ้านนะคะ
หอม อร่อยหอมนะ ต้องกินขนมปัง
กุ้งอยู่กับแม่หมดพ่อ แม่ตักออกมาทำกิน ดอกอัญชันทุกคนงามๆ มาจ้า
เอายกไป
กุ้งตัวใหญ่ๆ อร่อยมาก บรรยากาศชิวๆ ทานข้าวนอกบ้านกันค่ะ